ยุคปัจจุบันครับมีการนำซีรีส์หรือว่าละครเนี่ยกลับมานำเสนอใหม่ในรูปแบบของภาพยนตร์หลายเรื่องเลยนะ ซึ่งพี่หน่องเองนะครับผู้จัดละครก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เล็งเห็น แล้วก็มีการหยิบยกละครอย่างบุพเพสันนิวาสมาสร้างใหม่ เป็นภาพยนตร์อีกครั้งหนึ่ง โดยทางด้านพี่หน่องเองเนี่ยก็ได้มีการเผยมุมมองต่อเรื่องดังกล่าว ให้กับทางทีมข่าวฟังด้วยนะครับบอกว่าเป็นการพลิกเรื่องราวให้น่าสนใจ แล้วก็ความแตกต่างให้กับเนื้อเรื่องให้เป็นไปในอีกแบบรูปหนึ่งรูปแบบหนึ่งครับ
จริงๆการนำละครมาทำเป็นภาพยนตร์และในทางกลับกันก็มีการเอาภาพยนตร์มาทำเป็นละคร เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ขึ้นอยู่กับความ ความน่าสนใจของเรื่องราวแล้วก็สิ่งที่จะเอาไปพัฒนาอย่างบุพเพสันนิวาสเนี่ยค่ะก็มีการพลิกเรื่องราวให้น่าสนใจและแตกต่างนะคะในมุมของภาพยนตร์นะคะก็เป็นสิ่งที่ทำได้นะคะขึ้นอยู่กับความชอบความนิยมแล้วก็ผู้จัดสร้างด้วยเรียกว่า ผู้ที่สร้างอยากจะ ทำให้สิ่งที่ คนชอบอยู่แล้ว
ในอีกมุมมองหนึ่งนะคะ อย่างบุพเพสันนิวาสก็ในมุมมองของภาพยนตร์ ก็คิดว่าทำการบ้านกันหนักมากนะคะ ที่จะให้เกิดความแตกต่างจากละคร
ข้อดีในการที่นำมากลับมาทำก็คือบางทีหลายคนก็บอกยังคิดถึงละครอยู่และหลายๆคนก็ยังชมละครอยู่นะคะซึ่งผ่านมาหลายปีก็
รู้สึกดีใจนะคะ แต่ว่าพอพอได้งานนำมาทำเป็นภาพยนตร์เนี่ย
ก็ถือว่าเป็นการเสนอมุมมองใหม่ๆอาจจะไม่ได้มองว่าเป็นข้อเสียนะคะก็คือว่าจริงๆเราน่าเราทำสิ่งที่ยาวค่ะแต่ว่าต้องทำภายในเวลาสองชั่วโมงเศษๆให้ให้ได้เข้าใจเรื่องราวว่ากลับชาติมาเกิดในอีกยุคหนึ่งและความมีความเป็นบุพเพสันนิวาสนั้นมีจริงๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นความยากอยู่แล้วที่จะทำในในช่วงสั้นๆก็คิดว่าคิดว่าทางผู้กำกับก็ และผู้เขียนบทนะคะก็ทำได้ครบถ้วนดีค่ะค่ะก็รู้สึกดีใจแล้วก็ชอบด้วยนะคะก็เป็นอย่างที่เห็นนะคะคือหลายๆท่านไปชมแล้วก็ดูกันซ้ำแล้วอีกหลายๆรอบ
มาดูภาพยนตร์เรื่องบุพเพสันนิวาสสองกันดีกว่านะครับที่ก็ต่อยอดมาจากความสำเร็จของละครมาสู่หนังจอใหญ่ก็ปิดฉากลงไปอย่างสวยงามครับกับการเป็นหนังไทยที่สร้างประวัติศาสตร์นะฮะให้กับวงการในรอบปีนี้เลยซึ่งบุพเพสองเนี่ยก็อยู่ในโรงฉายเป็นเวลากว่า เจ็ดสิบเจ็ด วันเต็มๆหรือว่าราวสองเดือนเศษๆและหนังไทยเรื่องนี้ก็ได้อำลาโรงฉายอย่างเป็นทางการ สิบสอง ตุลาคมครับกว่ารายได้ทั่วประเทศประมาณ สามร้อยเก้าสิบสอง ล้านบาทครับ
ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่น ๆ อีกมากมายค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสด ๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fan page True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ